สวัสดีครับมาพบกับตั้มคนดีคนเดิมที่ Ksspeed นะครับวันนี้มาพบกับตั้มมีรถสวยๆนะครับรถรอบครัวยอดนิยมมาเลยนะครับรถตลาดแน่นอนคันนี้นะครับก่อนมาดูรถนะดูโปรโมชั่นก่อนช่วงนี้นะครับคันนี้บอกเลยว่าฟรีทุกเงื่อนไขโอ้โหโปรโมชั่นแรงสุดๆบอกเลยคันนี้ happy แน่ๆนะครับไปดูรถกันว่าคันนี้รถอะไรนะครับเจ็ดที่นั่งคันนี้ยอดนิยมนะครับ Isuzu Mu X นะครับคันนี้เป็น New Mu X แล้วนะครับคันนี้เครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบสี่ สีดำนะครับคันนี้รุ่นท็อปนะครับเป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นรุ่น ดี วี ดี Navigator นะครับนะมาดูรถกันว่ามันเป็นยังไงนะครับคันนี้ยางก็ปีใหม่ๆนะครับดอกลึกๆโหดูดิเหลือๆพร้อมใช้งานเลยนะทุกสภาวะคันนี้บอกเลยว่าสายลุยนี่คุ้มค่ามากนะครับเพราะว่าเป็นขับสี่นะครับเป็นเกียร์ four แล้วนะลูกค้านะครับเป็นออโต้ four นะสีสันริ้วรอยแทบไม่มีคันนี้เป็นสีดำเงามากนะครับสวยๆทางร้านเราดูแลปรับปรุงสภาพสปาให้อย่างดีขัดสีให้รอบคันนะครับนะ ปรับปรุงสภาพยันฟิล์มมาบอกเลยฟิล์มก็เปลี่ยนคันนี้ได้เบาะหนังไฟฟ้านะครับนะพวงมาลัย multifunction นะจอ ดี วี ดี Navigator นะครับแอร์เป็นออโต้นะครับเป็นดิจิตอลแล้วนะครับคันนี้ก็เป็นกุญแจ keyless นะเป็นปุ่มสตาร์ทเป็นแบบบิดนะครับของอีซูซุเขาสไตล์เขาเป็นแบบนี้แล้วนะครับไม่ได้เป็นปุ่มกดตัวนี้นะนะครับมีจอเพดานเรียบร้อยนะครับครบเลยนะครับ เนาะ โอ้สวยงามมากคันนี้บอกเลยว่าน่าใช้น่าใช้จริงๆนะครับดูเครื่องยนต์กันเครื่องขุมพลัง สามพัน ก็ถือว่าเป็นรถที่วิ่งดีนะครับเครื่อง สามพัน วิ่งดีอัตราการเร่งดีมากตอบสนองได้ปูดปลาดมากนะครับนี่ดูห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องนิ่งๆเงียบๆแบบนี้เลยนะความสมบูรณ์ของเครื่องนะครับน็อตไม่มีขยับฝากระโปรงเดิมนะครับสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบหมดนะครับลูกค้านะร้านเรานั้นรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรวจพบตรวจเจอรับคืนเต็มจำนวนนะลูกค้านะก็ฝากคันนี้นะ MU-X คันนี้ราคาพิเศษนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับลูกค้ามาราคานี้จบทุกอย่างลูกค้าไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมนะครับเนาะถ้าสนใจคันนี้นะครับถ้าซื้อสดก็สามารถจบได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ลูกค้าเต็มเอกสารเลยบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือน statement จากหลังหกเดือนนะครับลูกค้านะครับถ้าเกิดเป็นอาชีพอิสระนะค้าขายก็มีหน้าร้านมีอะไรลูกถ่ายมานะครับมี statement แล้วก็มีบิลซื้อบิลขายก็บิลค่าเช่าก็ติดมาด้วยนะครับลูกค้านะลูกค้าประวัติดีตอนนี้ฟรีดาวน์ได้ทุกคนนะลูกค้านะนะครับถ้าจะมาดูรถที่ร้านเรานะครับปักหมุดใน Ksspeed ได้เลยว่าพิมพ์เลย Ksspeed มาหาเราได้แน่นอนนะครับหรือโทรหาตั้มได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า สี่ สอง สอง หก ห้า นะครับขอบคุณครับ